คลิปนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นไปเก็บเห็ดป่า วิธีการเก็บจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบบ้านๆ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแหน่เด้อครับ
งามงามเด้พี่น้อง มันบ่หลายอยู่นี่ โอ้ย มองใหม่เลยล่ะ มองใหม่แล้ว แต่ว่าหากบ่หลาย นี่ดอกเพิ่น งามงามเลยพี่น้อง วันนี้ 17 เด้อมื้อนี้ 17 เมษา นี่ติล่ะ มันยังน้อยมากเลย มื้อหน้าคือสิได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก คือ มันยังดอกน้อยอยู่ ได้เก็บพี่น้องเบิ่งอยู่ดอก มันดอกน้อย นี่ติ เนี่ย ดอกน้อยอยู่นี่ บ่ใหญ่ มันเกิดรุ่นอยู่แต่เก่า อยู่นี่ มันบ่ทันมี เอ้า แค่นี้ก็ไปหม่องใหม่พี่น้อง นี่ก็ย่างขาวเด้อพี่น้อง ว่างนี่ มาหม่องใหม่แล้ว บ่หลายปานใดหม่องนี้ มันบ่เคยหลายดอก นี่พอได้เก็บอยู่ดอก แต่เก่าก็ได้ มันบ่หลายปานใด หม่องนี้นี่เด้ จุบจุบเด้ ดอกเขาพอดีพอดี มันถึงบ่แม่นหลาย มันบ่เคยหลายดอกหม่องนี้ บ่เคยหลายดอกจักเทื่อ โอ้ย เอากระต่าไปไกลพี่น้อง นี่เด้ เด้ เอากระต่าก็ได้ ใกล้เต็มแล้วล่ะพี่น้อง พี่น้อง พ้ออีกแล้วเด้อพี่น้อง หม่องใหม่ บาน เป็นตาได้หลายอยู่ดอก สิเต็มตาไว้อยู่คือ เหยียบมุ่นเบิด บ่เห็น พี่น้อง ไปตอนซ่อนเลยเด้อพี่น้อง มันบานมันหยังเลยล่ะ มา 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 มา
บานเพิ่นเก็บ
มาเก็บนำกัน บานมันจังได้หลายไว้ โอ้ย มุ่นเบิดนี่
ของเต็ง
ของเต็งมุ่นเบิด พี่น้อง เต็งมุ่นเบิดเลยพี่น้อง นี่ นี่ งามพัดลูก นี่ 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 อยู่กับตาก็ได้ พวกสิเต็ม ใกล้แล้ว ใกล้เต็ม เห็น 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 เห็นบ่ดัง เอา เอา มาพี่น้อง มาเก็บนำกัน หลายคือหยัง เฒ่าคือแน่เลยก็มี มันบ่มาแต่หลายหมู่มันยาก
เคลียร์คอมันสูง
อย่างมันมุ่น
ถิ่มหัวไม้เคลียร์เด้อพี่น้อง มัน
เอาไม้เด้อเคลียร์พี่น้อง มันจั่งบ่มุ่น
ไปใส่ก็จับเคลียร์หั้นเด้อพี่น้อง ว่าได้หายากกันเคลียร์
เอาไม้โลดพี่น้อง
มันเคลียร์พี่น้อง พี่น้อง
บ่มุ่น
ไม้ เอามา น้อยก็จะเสียใจ
ถิ่มก็ย่ามัน
หาไม้เรื่อยๆ พี่น้อง เลย ก็มาเป็นตาสะออนพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย จะแม่นบ่เคยพ้อเคยเห็น
แซ่บเลยแกงเห็ดปลายาวล่ะ
แซ่บ แซ่บหวานคือหยังนี่ บ่เคยเห็นหลายปานนี้จักเทื่อดอก มาละก็ได้ ตัวนี้ละหลายปานโด
ปีก็บ่เกิดหลายจังซี่
เออ ปีนี้เกิดหลายคัก คือสิเก็บม่วนอยู่ดอกมันหลาย นี่ก็ไปใส่ก็มีแต่เห็ด แล้วก็เทื่อมันหลาย
ก็บ่งามปานใดเอาโลด
เฒ่าแน่แล้วก็มี เฒ่าเขา เสียดาย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
นี่ นี่
มันปลูกหลายพี่น้อง
หมุนนี่ทั้งลุ่มพุ้น ลุ่มใบไม้พุ้น
บ่เคลียร์ก็บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย
ผลของการไปเก็บเห็ดป่ามากะเป็นอย่างคลิปนี้แหละครับ ที่พี่น้องได้เห็น เห็นบ่ครับ มีทั้งดอกตูม ดอกบาน ดอกน้อย ดอกใหญ่ครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามไว้ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผม ของช่องยูทูบแบบบ้านๆ แน่เด้อครับ